สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมวลภาพที่ตลาดกลางฟ้าใสเป็นร้านของพี่นิตยาเองนะคะ ก็หลายๆท่านถามมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะตำบล ด่านเกวียนอำเภอโชคชัย ตลาดนี้ตั้งอยู่ที่โคราชนะคะร้านพี่นิดอยู่ที่โคราชนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ลูกค้าก็คับคั่งเลยนะคะ วันนี้ทั้งวันก็ ประมวลภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ส่วนใหญ่ คุณลูกค้าที่มาอุดหนุนก็หลากหลายนะคะทั้งไม้มงคลอโกนิมา นะคะ และแคตตัสไม้มงคลจิ๋วก็มาเลือก หลากหลายเลยนะคะ วันนี้ ก็นานาพันไม้บายนิตยานะคะ ก็จะมีต้นไม้ที่หลากหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้จัดสวน ไม้ดอก ไม้แดด ไม้มงคลแคตตัสและไม้อวบน้ำก็มีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายหลายชนิดด้วยกันนะคะ ใครท่านใดชอบแบบไหนสีเขียว สีแดง สีที่สดใสก็มีให้เลือกดูเลือกชมนะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับชนิดของต้นไม้นะคะ ก็จะมีน้องสาว2คนนะคะที่อยู่ประจำที่ดูแลอยู่นะคะ ก็จะมีคนที่อยู่หน้าร้านประจำนะคะ ก็น้องหนูนะคะอยู่ประจำนะคะ และก็น้องหนิงถ้ามาก็จะเจอคนนี้แหละนะคะหนูเขาจะขายประจำอยู่ที่นั่นก็เก่งนะคะ แนะนำให้ความรู้เพื่อนๆได้ทุกเรื่องถ้ามาที่ร้านนิตยานะคะ ก็ผ่านมาผ่านไปแวะดูแวะชมนะคะ มีต้นไม้ในตลาดฟ้าใส ร้านค้ามากกว่า 200-300 ร้านค้านะคะ ต้นไม้มีทั้งไม้ผล พืชผักสวนครัว ไม้มงคล ไม้จัดสวน ไม้ดอก ไม้เด็ดในตลาดนี้มีให้เลือกกันเยอะมากๆนะคะไม่เฉพาะร้านของพี่นิตยานะคะที่มีไม้หลากหลายสไตล์ร้านอื่นๆของเพื่อนๆในตลาดฟ้าใสนะคะ ก็มีกันเยอะนะคะ มาที่นี่คือได้ครบจบขบวนการเลยนะคะ ไม่ว่าท่านที่ต้องการแบบไหนชนิดไหนก็ขับรถวนดูได้นะคะ มีหลายๆร้านด้วยกันก็ให้เพื่อนๆแวะมาที่ตลาดกลางสวนฟ้าใสอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นตลาดที่ กว้างใหญ่พอสมควร ถามได้นะ เอาละค่ะก็ติดต่อพี่นิตยาได้ที่บุ๊กแฟนเพจนะคะ Facebook แฟนเพจก็ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เบอร์โทรนี้นะคะ 0827949961 นะคะที่หน้าเพจก็มีความรู้มอบให้เพื่อนๆเยอะแยะมากมายนะคะก็ไปติดตามได้ที่หน้า Facebook Page ของพี่นิตยานะคะสำหรับวันนี้ก็นำภาพของคุณลูกค้านะคะที่มาเลือกต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะที่ร้านนานาพันไม้บายนิตยาก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนานาพันไม้บายนิตยานะคะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ